Music Arms
สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาลำโพงพกพาง่ายนะครับให้เสียงที่ดังชัดใช้งานได้ยาวนานโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่นะครับผมจะใช้เล่นดนตรีก็ได้หรือว่าใช้ฟังเพลงก็เพราะนะครับหรือจะเป็นงานบรรยายก็ได้นะครับวันนี้ผมมีลำโพงที่รวมทุกอย่างเอาไว้ในตัวนี้แล้วนะครับ Mackie Thump Go ลำโพงพกพาสุดคุ้มใช้งานได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับและใช้ได้ทุกสถานที่เลยเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดของเขากันเลยดีกว่าครับถ้าพูดถึงแบรนด์ Mackie นะครับเพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกันดีเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในวงการเรื่องของเครื่องเสียงมายาวนานมากๆเป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับที่ผลิต product ต่างๆที่มีคุณภาพแล้วก็ได้รับความนิยมในการใช้งานมากๆด้วยสำหรับ Thump Go ในรุ่นนี้นะครับได้รับการต่อยอดมาจากซีรีส์ Thump ของทาง Mackie ที่เป็นรุ่นที่ทำให้เสียงของลำโพงเนี่ยมีความกระหึ่มดังสะใจมากๆนะครับโดย Thump Go นะครับถูกพัฒนาต่อยอดมาให้เหมาะกับการพกพามากขึ้นมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับใช้งานได้ทุกที่เลยไม่ต้องห่วงเรื่องปลั๊กไฟครับแต่ว่ายังสามารถคงความหนักแน่นของเสียงในแบบฉบับของซีรีส์ Thump ได้อยู่นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาฟังที่ฟีเจอร์ต่างๆของเขากันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยไม่ได้ให้มาแค่ขนาดเล็กแล้วก็พกพาง่ายอย่างเดียวนะครับแต่ว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยยังเหมาะสำหรับการใช้งานแบบมืออาชีพอีกด้วยครับเริ่มจากเรื่องของการเชื่อมต่อเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยรองรับการใช้งานบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ สามารถเปิดเพลงแบบไร้สายได้เลยครับพร้อมรองรับการควบคุมนะครับผ่านแอป Mackie Thump Connect เราสามารถปรับแต่ง balance เสียงได้นะครับรวมถึงค่า อี คิว ของโหมดการฟังต่างๆได้ในแอปเลยครับและตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้เราเพิ่มมิติของเสียงด้วยฟังก์ชัน Stereo Link ได้ด้วยนะครับโดยการใช้งานผ่านแอปเนี่ยทำให้เราควบคุมค่าต่างๆนะครับได้โดยที่ไม่ต้องเดินไปถึงตัวเครื่องเลยครับโอเคครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูช่องเชื่อมต่อด้านหลังตัวเครื่องกันดีกว่านะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยมีโหมดการฟังไม่ใช้งานทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยโหมด Music นะครับ Speech Mon แล้วก็ Sub นะครับจะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้เหมาะสมกับโหมดที่เราเลือกนั่นเองอย่าง Speech นะครับก็เหมาะกับการพูด Music นะครับก็ใช้กับการเปิดเพลงนั่นเองนะครับแล้วก็ Mon เนี่ยก็จะใช้งานสำหรับการเป็นมอนิเตอร์นะครับแล้วก็ Sub เนี่ยจะเป็นตัวเลือกเมื่อเราใช้งานร่วมกับ Subwoofer ภายนอกนั่นเองนะครับผมก็ทำให้ย่านเสียงย่าน low นะครับมีการคัดออกไปนั่นเองนะครับถ้าสังเกตจากกราฟิกตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ Channel Input ของเขากันเลยดีกว่านะครับตรงนี้จะมีเป็นสอง Channel การใช้งานนะครับพอร์ตที่ให้มานะครับจะเป็นแบบ Combo Jack นะครับก็คือใช้ได้กับ เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็แจ็คกีตาร์ทั่วไปนั่นเองนะครับสำหรับ Channel หนึ่งเนี่ยเราจะสามารถกดเพื่อเลือกสัญญาณที่เสียบเข้าไปได้นะครับจะเป็นไมค์กับไลน์นั่นเองแล้วก็สำหรับ Channel ที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบ เอ ยู เอ็กซ์ in แบบ สามจุดห้า ที่เราคุ้นเคยนะครับสามารถเสียบเพื่อเปิดเพลงได้นะครับในพอร์ตนี้เลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็น knob gain แยกอิสระของทั้ง สอง Channel นะครับและของ Main Volume ก็คือความดังรวมทั้งหมดที่ผ่านเจ้าลำโพงตัวนี้ออกไปนั่นเองครับ ต่อมานะครับด้านบนจะเป็นเรื่องของ Voicing Mode ก็จะเป็นการกดเลือกตรงนี้นะครับที่ผมได้บอกไปนะครับ นี่นะครับเราก็จะสามารถกดเลือก Voicing Mode ได้ตรงนี้เลยนะครับผม ถัดมาด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ เริ่มจาก Outdoor Mode นะครับเขาก็จะปรับ adjust นะครับย่านเสียงให้เหมาะกับการใช้งาน outdoor นั่นเองนะครับผมจะเป็นในเรื่องของ frequency range นะครับผมที่ดูจากในสเปคของเขานะครับ ถัดมา music ducking นะครับเราสามารถกดให้เขาเนี่ยเมื่อเขาตรวจจับเสียงพูดของเรานะครับ เขาจะทำการลดเสียงเพลงโดยอัตโนมัตินะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะเหมาะสำหรับการใช้งาน ดี เจ อะไรแบบนี้ หรือว่าจะเป็นการ present ขายสินค้านั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ Feedback Eliminator นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการจัดการเสียงหอนเบื้องต้นนะครับ ก็จะทำให้ลำโพงของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างสบายใจมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมีเสียงหอนมารบกวนนั่นเองครับ สุดท้ายตรงนี้จะเป็น Front แอล อี ดี นะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็คือการเปิดปิดไฟด้านหน้าของตัวลำโพงนั่นเองนะครับ ปุ่มด้านล่างนะครับที่จะอยู่บน Channel สอง ตรงนี้จะเป็นการ pair บลูทูธนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เพื่อเปิดเพลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ไว้สำหรับ Stereo Link กับลำโพงอีกใบหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถกดใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาจะเป็น Output Through ตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ เราสามารถ Output นะครับไปที่ลำโพงใบอื่น หรือว่าจะเป็น Mixer รวมถึง Audio Interface ก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับ Through Output ตรงนี้อ่าโอเคครับผมตอนนี้เพื่อนๆก็ฟังรายละเอียดของเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรวมถึงฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ต่อไปเดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยไปฟังเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงแล้วก็การเล่นกีตาร์ร้องเพลง ผ่านเจ้าลำโพง Mackie Thump Go กันดีกว่านะครับว่าเขาจะให้เสียงยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยครับ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น
ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่าไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่าตลอดไป
หลังจากที่ฟังเสียงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังสเปคต่างๆ รายละเอียดของตัวลำโพงกันดีกว่านะครับผมตัวนี้นะครับประกอบไปด้วยดอกลำโพง สอง ดอกด้วยกันนะครับจะเป็นดอกซับวูเฟอร์แปดนิ้วนะครับก็คือดอกย่านเสียงต่ำนั่นเอง แล้วก็ดอกเสียงแหลมนะครับจะเป็นขนาด หนึ่ง นิ้ว ตัวนี้จะเป็น Amp Class D นะครับกำลังขับอยู่ที่ สองร้อย วัตต์ ถัดมาค่า Maximum เอส พี แอล ของเขานะครับหรือว่าความดังสูงสุดที่ทำได้นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบลครับ แล้วก็การตอบสนองความถี่นะครับอยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ไปจนถึง ยี่สิบ เค เฮิรตซ์นั่นเองครับ ถัดมานะครับเรื่องของแบตเตอรี่ของเขาตัวนี้เขาเคลมมาเลยนะครับว่าใช้งานได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับ เรียกได้ว่าใช้ได้แบบทั้งคืนทั้งวันเลยนะครับผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ และมุมกระจายเสียงแนวนอนนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ องศา แนวตั้งอยู่ที่ หกสิบ องศานั่นเองครับ สุดท้ายน้ำหนักรวมนะครับอยู่ที่ แปด กิโลกรัมนะครับ ก็เป็นน้ำหนักที่กำลังดีนะครับผมไม่ได้มีความหนักจนเกินไปนะครับผม ถือว่ากำลังดีเลยครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับว่าลำโพงตัวนี้เนี่ยรองรับการใช้งานผ่านแอป Mackie Thump Connect นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองทดสอบการใช้งานผ่านแอปให้เพื่อนๆดูไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าหน้าตาของแอปเนี่ยจะเป็นยังไง ใช้ยากง่ายยังไง เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ วิธีการเชื่อมต่อเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เราก็แค่เปิดบลูทูธในโทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็กดค้างที่ปุ่ม pair นะครับด้านหลังตัว Thump Go สาม วินาทีนะครับ ชื่อของเขาก็จะขึ้นมานะครับ เราก็สามารถกด Connect ได้เลยนะครับผม โอเคอ่ะตอนนี้ผมได้โหลดแอปนะครับ Thump Connect ทู มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกดเข้ามาเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าจะมี fader สามอันด้วยกันนะครับผมอันแรกจะเป็น Channel หนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็น Channel สอง แล้วก็ slash Bluetooth นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็น fader ของ Main นะครับผมเอาไว้ควบคุมนะครับความดังเบาของ Channel ที่เราเสียบเข้าไปนั่นเองนะครับแล้วก็ที่ด้านบนนะครับผมจะเป็นรูปลำโพงตัวนี้จะแสดงแบตเตอรี่นะครับของตัว Thump Go ของเราด้วยนะครับก็ดีมากๆเอาไว้เช็คได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูที่ Voicing Mode กันบ้างนะครับตอนนี้เราเลือกเป็นโหมด Music อยู่นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ในแอปนี้เลยเปลี่ยนเป็น Speech Monitor นะครับหรือว่า Sub นะครับก็ตามการใช้งานของเราเลยนะครับ แล้วก็จะสามารถกด on ในส่วนของ outdoor mode นะครับที่เขาจะไปจัดการเกี่ยวกับ frequency range นะครับให้เหมาะกับการใช้งาน outdoor นั่นเอง เดี๋ยวลองมาดูในการใช้งาน advanced กันบ้างนะครับผม ก็ ด้านบนนะครับจะมีเป็นเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็เขียนว่า speaker link ตรงนี้เอาไว้สำหรับลิงก์กับลำโพงอีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อเราจะใช้งาน Thump Go สองตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคก็จะประกอบไปด้วย Auto Connect นะครับ Auto Link Front แอล อี ดี ต่างๆ ค่าต่างๆที่มีที่หลังลำโพงเนี่ยเราสามารถกด ปรับแต่งในนี้ได้หมดเลยนะครับผมมาดูกันที่ Custom อี คิว ดีกว่าเราสามารถ อี คิว โทนของลำโพงของเราได้เองนะครับผมจะเป็นแบบ Low Shelf นะครับแล้วก็ High Shelf ตรงนี้เลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเป็นฟังก์ชันที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับเขามีเป็น Snapshot ด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถ Save Snapshot ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตั้งชื่อได้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ Thump Thump หนึ่งนะครับผม Save อาเท่านี้เราก็จะมีเป็น Snapshot ของเราแล้วนะครับสมมุติว่าเราเนี่ยใช้งานในสถานที่ที่ต่างกันนะครับผมก็อาจจะตั้งเป็น Snapshot หนึ่งเอาไว้สำหรับใช้ในสวนหน้าบ้านอะไรอย่างงี้และอีก Snapshot หนึ่งเราอาจจะตั้งเป็นเอาไว้ใช้ในห้องนั่งเล่นอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยปรับโทนนะครับรวมถึงโหมดการใช้งานให้เหมาะกับสถานที่นั้นๆได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมานั่งปรับใหม่ทุกครั้งนั่นเองนะครับ รวมถึงการ balance volume ของแต่ละ Channel ด้วยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยมีการเปลี่ยนอุปกรณ์ในการใช้งานนะครับ สามารถตั้ง preset snapshot ให้เข้ากับอุปกรณ์นั้นๆที่ใช้ได้เลยนะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับ Contact Support นะครับ Product Manual สามารถดู Manual ได้ในนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการประกันสินค้าต่างๆนะครับผม แล้วก็เป็นเวอร์ชันของตัวลำโพงของเรา เฟิร์มแวร์ต่างๆนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการใช้งานผ่านแอป Mackie Thump Connect นั่นเองนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยก็ทำให้เราควบคุมลำโพงได้อย่างสะดวกสบายมากๆ โดยที่ไม่ต้องเดินไปถึงที่ตัวลำโพงแล้วก็บิดที่ด้านหลังเขานั่นเองนะครับอ่าโอเคครับตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ฟังรายละเอียดของเจ้า Mackie Thump Go ครบถ้วนแล้วนะครับผมสำหรับราคาณปัจจุบันนะครับผมณวัน on คลิปเนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับเจ้า Mackie Thump Go เดี๋ยวผมสรุปให้สั้นๆแล้วกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วจะได้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจอีกทีนะครับสำหรับ Thump Go นะครับผมเป็นลำโพงพกพาที่ทำให้เราเนี่ยใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะครับผมด้วยขนาดที่กระทัดรัดนะครับมีแบตเตอรี่ในตัว แบตอึดด้วยนะครับใช้งานได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงในเรื่องเสียงเนี่ยก็หายห่วงนะครับผมเขาได้ความหนักแน่นจากซีรีส์ Thump ของเขานะครับมาอยู่ในตัวนี้เลยนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยก็ครบครันมากๆนะครับตั้งแต่ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ไปจนถึง Combo Jack นะครับสามารถเสียบได้ทั้งไมค์กีตาร์นะครับหรือว่าเครื่องดนตรีต่างๆก็ได้หมดเลยนะครับรวมถึง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับก็สามารถเสียบเพื่อเปิดเพลงได้แล้วก็ความเหมาะสมในการใช้งานนะครับผมมองว่าใช้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีการฟังเพลงนะครับหรือว่าจะเป็นงานพูดงานบรรยายตัวนี้ก็เอาอยู่เลยครับและในเรื่องของการควบคุมเนี่ยก็ง่ายมากๆนะครับก็ใช้งานร่วมกับแอป Mackie Thump Connect นะครับก็ทำให้เราสะดวกมากๆนะครับโอเคครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่กำลังมองหาลำโพงพกพานะครับที่ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างคุ้มค่านะครับก็ Mackie Thump Go ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับสามารถเข้ามาลองสินค้ามาลองฟังด้วยตนเองนะครับได้ที่หน้าร้าน Music Arms ทุกสาขาเลยนะครับหรือว่าสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ของร้าน Music Arms ก็ได้ทุกช่องทางเลยนะครับวันนี้ผมและ Mackie Thump Go ก็ต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Music Arms ProAudio ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Music Arms.